สวัสดีครับเจอน้องแทมมี่อีกแล้วครับผมเนี่ยคิดถึงพี่ไหมจริงเหรออุ้ย เป็นไงครับวันนี้ได้มาลองกิน รามยอนคาโบนาร่าท็อปไก่ดำ อร่อยไหม จริงเหรอน้องบอยยังไม่ได้กินเลย
แบบใหม่มีเส้น แล้วก็มีไก่ด้วยน่ากินสุดๆลองกินเส้นเลยเส้นยาวมากๆอร่อยแล้วมาลองกินไก่มั่งดีกว่า ไก่ดำอยากกินจนน้ำลายหยดเลย
ดีใจไหมเจอพี่คิวเทอีกรอบนึงดีใจไหมคะ
Oh, you're so funny.